สวัสดีเพื่อนๆชาว Pond Review นะครับ วันนี้ผมก็มาทำคลิปพิเศษกันนะครับ เพราะว่าวันนี้ผมจะไปรับนาฬิกาของแบรนด์ Maurice Lacroix นะครับ เป็นรุ่นที่เฝ้ารอมานานมากนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็เลยคิดว่าน่าจะมาทำเป็นคลิป vlog นะครับ พาเพื่อนๆเนี่ยไปเยี่ยมชมตัวบูติกของแบรนด์ Maurice Lacroix ด้วยนะครับ เพราะว่าได้ข่าวว่าบูติกเขาเนี่ยดูมีความแบบสวยงามแล้วก็แปลกใหม่มากๆนะครับ เรียกว่าเป็นที่แรกเลยนะครับใน Southeast Asia นะครับ ดังนั้นเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวตามไปดูกันนะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยผมจะไปรับนาฬิกาอีกสองเรือนนะครับ สั่งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้จะไปรับของนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากจะมา Maurice Lacroix Boutique นะครับ ก็มาที่เกสรพลาซ่านะครับ แล้วก็ลงมาจอดชั้นใต้ดินนะครับ ก็ที่จอดเยอะนะ ผมว่าหาได้ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ ยิ่งช่วงกลางวันอย่างเงี้ย ผมว่าจอดสบายเลยนะครับ แต่ว่าช่วงเสาร์อาทิตย์อาจจะหายากสักหน่อยนะครับ แล้วก็จะมีลิฟต์ขึ้นไปเนี่ยจนถึงชั้นที่มีบูติกเลยนะครับ ค่อนข้างสะดวกนะ ผมว่าไม่ยากเย็นเลย มาถึงเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวใส่หน้ากากนิดนึงนะครับ เดี๋ยวลงไปรับนาฬิกากัน ก็สำหรับคนที่ยังไม่เคยมานะครับ ก็จอดรถชั้นไหนก็ได้นะครับ แล้วก็ขึ้นลิฟต์มานะ แล้วก็มาที่ชั้นสองนะครับ เราก็เดินตามทางมาเรื่อยๆเลยนะฮะ นี่ให้ดูนิดนึงนะครับ ก็มันจะผ่านโถงตรงกลางนี้ก่อนนะ ซึ่งเดิมทีเนี่ย Maurice Lacroix เขาจะมีเหมือนแบบเป็น pop-up store อยู่ตรงด้านหน้าตรงนี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้เขาย้ายไปด้านซ้ายแล้วนะครับ อันนี้คือชั้นสองนะฮะ คือเดินมาที่ตึกใหม่ที่เขาแบบเป็นเกสรวิลเลจอะแล้วเราจะเจอซ้ายมือนะครับ นี่นะครับ เจอแล้วนะฮะ เป็นช็อปของ Maurice Lacroix อยู่ข้างหน้าเรานี่เองนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับ เนี่ยเดิมทีช็อปเขาจะอยู่ตรงนี้ ตอนนี้ก็เหมือนแบบรื้อๆไปแล้วนะครับ ก็ย้ายไปอยู่ด้านซ้ายแล้ว ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่บูติกของ Maurice Lacroix แล้วนะครับ ก็สังเกตดูนะครับ ด้านหน้าดูใหญ่โตอลังการสวยงามมากนะครับ แล้วก็สังเกตดูนะ ด้านในคือแบบแสงสีนี่คือนึกว่าอยู่แบบผับกลางคืนนะครับ ดูแบบมีความ street นะ ดูมีความแบบวัยรุ่นมากๆนะครับ เดี๋ยวยังไงเข้าไปรับของกันเลยดีกว่านะครับ อ่า สวัสดีครับ สวัสดีครับ มารับของก็ตัว skeleton ที่สั่งไว้ ครับผมโอเค ได้ครับ เดี๋ยวผมระหว่างเตรียมเดี๋ยวผมขอเดินดูรอบๆก่อนแล้วกันนะครับ จะพาเพื่อนๆดู โอเคครับ อ่ะ ระหว่างที่ผมมารอของนะครับ ก็เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดูก่อนว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ตัวช็อปเนี่ยสังเกตดูนะครับว่านาฬิกาเขาอะจะมีการแบบจัดเรียงอยู่ด้านนอกแบบนี้หมดเลยนะครับ คือเราลองดูนะ มันจะแบบไม่มีส่วนที่แบบเป็นตู้อะคือตู้มันก็มีบ้างแหละนะครับ แต่ว่าแบบมันจะดูมีความเอานาฬิกาตัวเด่นๆดังๆอะมาไว้ด้านนอกเป็นหลักนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็สามารถแบบเหมือนหยิบหยิบดูนาฬิกาได้เต็มที่นะครับ อย่างตรงเข้ามาเนี่ยตอนแรกนะครับ ด้านหน้านะ มันก็จะเป็นตระกูล Icon Type นะครับ ที่แบบเป็นตัววัสดุรีไซเคิลนะครับ ก็จะมีให้ดูทุกสีเลยนะครับ ก็รอบๆแบบนี้นะ ตรงนี้นะครับ สีส้มสีเหลืองนะครับ แล้วก็มีหน้าจงหน้าจอตรงนี้นะครับ ตรงนี้แบบมันเหมือนเป็นยางนะฮะ เป็นยางลายหิน terrazzo นะครับ อันนี้ก็สามารถหยิบขึ้นมาดูได้นะครับ ผมว่ามันก็เป็นการ display ที่ทำให้เราได้ลองจับลองเล่นดูนะครับ อ่านี้สีดำนะครับ สีดำนี้ผมชอบมากเลยนะครับ ซึ่งฝั่งขวาเนี่ยก็จะมีตัวอื่นเรียงรายนะครับ ก็ครบเลยนะ อันนี้ก็เป็นรุ่น automatic นะครับ พื้นฐานเลยนะครับ ตัวสีหน้าแชมเปญหรือขาวเนี่ย อันนี้ดูค่อนข้างยากนะ น่าจะแชมเปญนะครับ แล้วก็สีเขียวนะครับ สีดำนะครับ สีน้ำเงิน อันนี้ก็ตัวมาตรฐานตัวคลาสสิกนะครับ หลายๆคนก็น่าจะชอบกัน ถัดมาเนี่ยก็จะมีตัวนี้นะครับ ตัวนี้หลายๆคนชอบเรียกว่าเป็นรุ่นนกฮูกนะครับ เพราะว่าหน้าตาเนี่ยเหมือนแบบก็เป็นนกฮูกอ่ะ มีตาซ้ายตาขวาแบบนี้นะครับ แล้วก็มีสีแดงๆด้วย อันนี้ก็สวยมากนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัว skeleton ไซส์ใหญ่นะครับ ที่เมื่อก่อนเนี่ยคือแบบก็จะมีตัวนี้ตัวเดียวแหละที่แบบเป็นตัว skeleton ที่เรียกว่าเราซื้อกันได้นะครับ แต่ตอนนี้เขาก็มีตัว สามสิบเก้า มิลออกมาแล้วนะครับ ก็เป็นตัวที่ผมจะมารับวันนี้นี่แหละ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ตัวที่เคยบอกไว้นะว่าอยากได้มากนะครับ ก็เป็น Master Grand Date นะครับ ก็เป็นตัวที่มีหน้าปัดเนี่ยสองวงนะ ตัวนี้เป็นวงหลักนะครับ แล้วก็มีตัวเนี้ยให้เห็นตัว movement ด้านในนะครับ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยเป็นเข็มวินาที อันนี้สวยมากนะครับ อันนี้หลายๆคนยังไม่เคยเห็นนะครับ ถือว่าเป็นเรือนหนึ่งที่หน้าตาดีสุดๆนะครับ ก็มีให้ลองดูลองจับเล่นกันได้หมดเลยนะครับ ซึ่งสังเกตดูนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆจะเห็นว่าเรือนที่มันเป็น skeleton เนี่ย มันจะมีการโชว์การเคลื่อนไหวให้ดูด้วยนะครับ คือความหมายก็คืออันเนี้ยทางพี่ๆที่เป็นพนักงานอยู่ที่นี่นะครับ เขาต้องมาหมุนขึ้นลานนะครับ มาทำให้แบบมันเติมพลังงานเข้าไปอ่ะทุกวันเลยนะ เพื่อที่จะทำให้เราได้เห็น movement ของมัน แล้วก็ทำให้เห็นความเคลื่อนไหวที่มันดูแบบมีความ real มีความธรรมชาติแบบนี้นะครับ ก็เรียกว่ามันจะได้ดูแบบไม่จืดชืดดูแบบนาฬิกาไม่ตายนะครับ อันนี้ก็ถือว่าดูเก๋ดีมากเลยนะครับ เมื่อกี้ผมเดินเข้ามาผมก็ตกใจเล็กน้อยนะว่าทำไมมันเดินกันอยู่ทุกเรือนเลยนะครับ อ่า ถัดไปฝั่งนี้นะครับ อันนี้ก็ตระกูล chronograph นะครับ ตัวนี้ไทเทเนียมด้วยเบามากๆนะครับ ใครที่ไม่เคยมาจับเนี่ยมาจับได้นะครับ Aikon Venturer นะครับ ตัวนี้ก็ Aikon Venturer จี เอ็ม ที นะครับ สองรุ่นนี้ ถัดมาอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย อันนี้เป็นไซส์ สามสิบห้า มิลละนะครับ อันนี้ก็เป็นรุ่นฮอตฮิตเหมือนกันนะครับ ที่หลายๆคนก็จะสนใจอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวรุ่นควอตนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นสีเขียวนะครับ ก็เป็นรุ่นเดียวกับที่ใส่มาวันนี้เลยนะครับ ก็หน้าตาแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ฝั่งที่โชว์อยู่ทั้งหมดนะฮะ ฝั่งนี้เนี่ยก็จะเป็นฝั่งที่นาฬิกาอยู่ในตู้นะครับ อันนี้ก็จะมีรุ่นที่แบบอาจจะยังไม่ใช่รุ่นโปรโมทหรือว่าเป็นรุ่นที่ออกมาพักหนึ่งแล้วนะครับ ก็จะอยู่ในตู้พวกนี้นะฮะ อันนี้ก็จะมีตัว Aikon นะครับ Aikon Venturer รุ่นที่แบบไม่ใช่ จี เอ็ม ที นะครับ มีทั้ง two-tone นะ ตัวนี้ก็เป็นตัวบรอนซ์นะครับ ก็สวยดี อันนี้ก็เป็นตระกูล chronograph ทั้งหลายนะครับ มีทุกรุ่นเลยนะ ผมว่าที่นี่เป็นอะไรที่ครบมากๆนะครับ นี่ไฮไลท์ของเรานะครับ พระเอกเลย ก็คือรุ่น skeleton เรือนนี้นั่นเองนะครับ ก็เป็นรุ่นที่ผมว่าหลายๆคนน่าจะเล็งกันอยู่นะ ได้ข่าวว่าหมดแล้วด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ต้องสั่งจองกันทีเดียวนะครับ ถัดมาเนี่ยก็เป็นรุ่นอื่นๆนะครับ ซึ่งอันเนี้ยสายเขาจะมีสลับไปสลับมาให้เราได้เห็นเยอะเลยนะครับ คืออย่างอันนี้ก็เป็นสายหนังจระเข้นะครับ แล้วก็ถัดมาเนี่ยก็เป็นรุ่น สามสิบเก้า มิลนะครับ เล็กลงมานิดนึงนะ อ่า อันนี้ก็ two-tone นะครับ หน้าน้ำเงินเป็นสี two-tone แบบนี้นะครับ ด้านล่างก็มีสายให้เลือกด้วยนะครับ อันนี้ก็ เป็นรุ่นใหม่ อ่า อันนี้ตัวนี้หลายคนอาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับ เป็น chronograph ไทเทเนียมรุ่นใหม่นะครับ ตัวเรือนเบามากนะครับ อันนี้เคยจับมาทีหนึ่งละ ถือว่าโอเคมากเลยนะครับ ถัดมาตัวข้างๆอันนี้ตระกูล สามสิบห้า มิลนะครับ ก็เป็นรุ่นที่ผมว่าสาวๆ หลายๆคนน่าจะชอบนะ sizing อะไรอย่างเงี้ยดีมากเลยนะ ใส่สบายมากนะครับ ตู้สุดท้ายเนี่ยก็เป็นตระกูล Masterpiece นะครับ Masterpiece นี่ก็จะมีนาฬิกาหลายรุ่นที่หน้าตาดูแบบอลังการมากนะครับ อย่างสองเรือนเนี้ยผมว่าแบบเป็นอะไรที่แบบสวยมากอะสุดยอดนะครับ หน้าตาคือแบบเห็น mechanical ด้านในแบบโอ้โหสวยมาก ที่สำคัญคือมันเดินอยู่ให้เราเห็นด้วยนะครับ อันนี้คือก็ต้องชื่นชมความขยันในการขึ้นลานนะครับของที่นี่นะทำให้เราเห็น movement นะครับ อย่างเรือนอย่างเงี้ยที่เป็น masterpiece ที่แบบเราจะเห็นว่าหัวใจอ่ะมันจะหมุนไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ เพื่อนๆลองดูเรือนนี้ดีๆนะฮะ จังหวะที่หัวใจมันอะหมุนเข้ามานะครับ อันเนี้ยมันจะมีความแบบเฟืองทบกันอะแล้วจังหวะที่ปลายแหลมอะมันมาจิ้มที่หัวของหัวใจด้านล่างเนี่ย ผมว่าแบบอย่างเงี้ยโอ้โหมันเจ๋งมากอะนะครับ ผมเห็นครั้งแรกผมก็ตกใจเหมือนกันนะฮะว่าแบบเฮ้ยมันจะลงร่องกันได้พอดีขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยนะครับ อันนี้ถือว่าสวยงามแล้วก็เท่มากๆเลยนะครับ เป็นรุ่นหนึ่งที่อยากให้มาดูตัวจริงนะ อันนี้ผมว่ามัน mechanical เขาดีมากๆนะครับ เรือนนี้เห็นหลายๆคนก็มีถามผมมาเหมือนกันนะครับ ว่าดีไหมนะ ผมก็ต้องตอบว่าดีงามนะครับ เรือนสีดำสวยเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศรอบๆนะครับ อ่า เดี๋ยวพามาชมหน้าร้านต่อซะหน่อยนะครับ หน้าร้านเนี่ยก็จะมีรุ่นมาตรฐานโชว์นะครับ อันนี้ก็ สามสิบห้า มิลนะครับ อันนี้ก็เป็นตระกูลรุ่นเทพๆทั้งหลายนะ Skeleton นะครับ ตัวนกฮูก ตัว Grand Date นะครับ ตัว chronograph นะครับ ก็มีนะครับ อันนี้ก็รุ่นมาตรฐานเลย ก็เรียกว่าด้านหน้าเนี่ยเขาก็โชว์เป็นตัวไอคอนนะครับ แต่ว่าอ๋อนะครับ ผมว่าอันนี้เนี่ยคือไม่น่าจะขายนะ อันนี้น่าจะโชว์เฉยๆนะครับ เดี๋ยวไปถามพนักงานดีกว่าว่ามันคืออะไรยังไงนะครับ เพราะว่าปกติรุ่นนี้เนี่ยมันโซเอาไปแล้วนะครับ แล้วก็ไม่สามารถจะซื้อได้ด้วยนะครับ อันนี้ด้านหน้าเมื่อกี้เห็นไอคอนท้ายอยู่คือโชว์อย่างเดียวใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคโชว์อย่างเดียวไม่ได้ขายใช่ไหมฮะ
ไม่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 ใช่ตัวขาย
โอ้ตกใจเลยนึกว่าแบบมีเหลืออยู่หนึ่งเรือนอะไรแบบนี้ไม่ใช่นะ โอเค อันนี้ของผมที่สั่งไว้นะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันนะครับ เดี๋ยวผมตั้งกล้องให้เพื่อนๆดูนิดนึง โอ้โหสุดยอดสวยงามมากนะครับ อันนี้เพิ่งมาวันนี้วันแรกเลยใช่ไหมครับ ของเพิ่งเข้าเลย คือผมได้รับแจ้งมาว่าวันนี้ของเข้าแบบวันแรก ผมก็เลยรีบมาเลย พอดีตอนเช้าติดงานนิดนึงไม่งั้นมาตอนเช้าแล้วนะครับ อ่า อันนี้คือตัว Skeleton สามสิบเก้า มิลที่เพิ่งออกมาเลยนะครับ ได้ข่าวว่าหมดแล้วใช่ไหมฮะคิวที่จองเกลี้ยงแล้วด้วย
ใช่
โห สุดยอดนะครับ
ไม่ไม่พอนะครับตอนนี้
ไม่พอด้วย แปลว่าตอนนี้คือใครจะสั่งก็สั่งได้แต่ว่าต้องรอของต้องไปอีกล็อตหนึ่ง ซึ่งมาเมื่อไหร่พอจะทราบไหมครับ เป็นต้นเดือนหน้านะครับ อาจจะเริ่มเข้ามาแล้วนะครับ โอ้โห นี่สุดยอดมากนะ เดี๋ยวผมตั้งกล้องนิดนึงดีกว่านะครับ จะได้จับได้สะดวก อ่า ตัวนี้นะครับก็ให้ดูนะฮะ โห สุดยอดมากนะครับ มาจับตัวจริงแล้วเนี่ยคนละเรื่องกับที่เห็นในรูปเลยนะนะครับ ดูคม ตัวเครื่องด้านในเนี่ยสังเกตดูมันจะมีการเล่นลายนะครับ มีความสะท้อนเนี่ยสวยงามมากๆเลยนะครับ อันนี้ก็ sizing ก็ดีงามด้วยนะ สุดยอดเลย เดี๋ยวฝากตัดสายเลยได้ไหมฮะ เดี๋ยวผมผมขอใส่กลับเลยดีกว่านะครับ
ได้ได้ ขออนุญาตวัด
แล้วก็อันนี้อีกเรือนนึงนะครับ อีกเรือนนึงที่มารับนะครับ จริงๆหลายๆคนจะบอกว่าผู้ชายอ่ะใส่หลักเพชรจะดูแปลกๆไหมนะครับ นี่แหละผมจะลองเอาไปใช้ดูว่ามันจะเขินไหมหรือมันจะรู้สึกยังไงนะครับ เพราะว่าอันนี้เหมือนเป็นหลักเพชรแท้ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่
เป็นเพชรแท้เลยเป็น diamond จริงๆนะครับ ไม่ใช่แบบเป็นเพชรสังเคราะห์ปลอมๆอะไรขึ้นมานะครับ ไซส์สามสิบห้ามิลนะ ถือว่าก็สวยดีนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมตัดสายนะครับ เดี๋ยวผมให้เทียบเทียบกับอันนี้ได้ไหมครับ อันนี้มันสี่สิบมิลมันใกล้กันไหม
อืมเคสมันจะต่างกันนิดนึงครับ
อ๋อโอเคงั้นเดี๋ยววัดใหม่ดีกว่า โอเคนะครับ
ใหม่เลย
อ่า เดี๋ยววัดใหม่เลยนะครับ ลองดู โหแค่ขึ้นข้อยังไม่ได้ตัดสายก็ชอบแล้ว สวยงามมาก โอเค อันนี้วัดสายเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวรอตัดสายสักครู่นะครับ อ่า ลองดูครับครั้งแรก ผมว่าพอดีเลยนะ ได้เลยครับผม
เป๊ะเลยนะครับ
ได้ครับ ผมว่าพอดีเป๊ะเลย
แต่พอแกะแกะซีลแล้วมันจะ
อ่า ก็จะโอเคขึ้น
สายนิดนึงนะครับ
โหสุดยอดมากนะครับ ขึ้นข้อแล้วสวยงามสุดๆนะครับ โอเค ผมว่าได้เลยครับอันนี้ เรียบร้อยพอดีเป๊ะ เดี๋ยวแกะพลาสติกได้เลยครับ เดี๋ยวผมใส่กลับไปเลย สวยงามมากนะครับโอ้ ถ่ายคู่กับ background ฉากหลังซะหน่อย คือเดิมทีมันก็ ตัวสายอ่ะมันเล่นแสงดีอยู่แล้วนะครับ อันนี้คือหน้าปัดด้านในอ่ะเล่นแสงด้วยแล้วนะ คือไม่ใช่แค่ตัวสายอย่างเดียวนะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาหมุนขึ้นหมุนลงเนี่ยจะเห็นเลยว่า feeling คือคนละเรื่องเลยกับตัวหน้าปัดปกตินะครับ สุดยอดสุดยอดตัวนี้ เดินดู shop นะครับกับตัว skeleton ตัวใหม่นะครับ เมื่อกี้ผมไปสอบถามมานะเขาบอกว่าตอนนี้สิบหกเรือนแรกเนี่ยที่เข้ามาในประเทศไทยเนี่ยมีเจ้าของหมดแล้วนะครับ แล้วก็มีคนจ่ายเงินหมดแล้วด้วยนะครับ ยังไงไม่มีทางหลุดแน่นอนนะครับสิบหกเรือนแรกนะ แต่ว่าจะมีเข้ามาอีกสิบเรือนนะครับ ซึ่งอีกสิบเรือนเนี่ยอันเนี้ยยังพอเหลือโควต้าอยู่นะครับ ใครที่อยากได้ก็รีบมาที่บูติกนะครับ แล้วก็มาลงชื่อจองจ่ายเงินอะไรให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็รอไม่นานมากนะ ก็จะได้เป็นเจ้าของเลยนะครับ แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยอันนี้ไม่รู้แล้วนะว่าล็อตต่อไปมันจะเข้ามาเมื่อไหร่นะครับ ยังไงก็รีบมาดูได้เลยนะครับ เพื่อนๆลองดูความเล่นแสงความสวยงามนะ ยังไงต้องมีจริงๆนะครับเรือนนี้ใครที่เป็นแฟนของ Maurice Lacroix นะครับ ตอนนี้ผมก็รออีกเรือนหนึ่งอยู่นะครับ เป็นเรือนตัวหน้าดำหลักเพชรนะครับ เดี๋ยวรอหิ้วกลับบ้านไปรีวิวกันแบบ full review เต็มๆอีกทีหนึ่งนะครับ ได้มาเรียบร้อยนะครับ ก็ใครที่อยากจะเห็นรีวิวนะฮะยังไงรอติดตามได้เลยนะครับ นี่เรือนนี้นะครับ เดี๋ยวขอไปใส่ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวรีบใส่รีบทำรีวิวให้ดูเลยนะครับ เราติดตามได้เลยนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่อยากจะมาซื้อเนี่ยก็มาได้ที่เกสรอย่างที่บอกไปนะครับ ชั้นสองนะครับ ขึ้นลิฟต์มาปั๊บเนี่ยเลี้ยวขวานะ เดินตรงมาเรื่อยๆก็จะเจอบูติกอยู่ทางนู้นนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้า ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ